ใจแบบว่าอู้นพเก้าเนี่ย นพเก้าอ่ะ กินนพเก้าไปกินไป ได้เดือนนึงได้เดือนนึงมันก็สิกระทุ้งของแม่เพ็งกระทุ้งแบบกรดไหลย้อนกระเพาะทุกอย่างกระทุ้งออกมาทายออกมาก็ทายออกมาที่เป็นดำๆเป็นมันเป็นดำๆออกมาออกมาเลย ได้ ได้เดือนนึงได้เนื่องหายเลยหายจากที่ว่าเป็นอันกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะเป็นริดสีดวงนี่แหละ ที่ที่แม่แม่เพ็งเป็นอย่างจังเปิดใจมามากินชานพเก้าแล้วเป็นอย่างจังเปิดใจว่าอยากอยากมาอยู่ในบ้านนพเก้าเพราะว่าสินค้านพเก้าน่ะมันตอบโจทย์ของแม่เพ็งทุกโตเลยแม่เพ็งใส่ของนพเก้ามาทุกโตเลยที่นี่แม่เพ็งก็เลยเปิดใจว่าตอนแรกเนาะพอพอกินว่าลำไส้เจ้าของดีขึ้นแล้วบอกว่าอู้ มันรักษาโรค โรคของแม่เพ็งอีกโรคนี่ทุกคนที่เป็นที่เป็นหลายอยู่โรคนี่อ่ะโรคที่แม่แม่เพ็งเป็นน่ะ โรคอันเนี้ยมันมันมันซอยมันมันซอยแม่เพ็งได้เลยโรคเนี่ยคือโรคซับจาง <laughs> โรคแม่เพ็งโรคนี่โรคซับจางแต่ว่าคนที่เป็นหลายโรคนี่โรคซับจางโรคซับจางมันมันซอยได้เพราะอย่างมาขายแม่เพ็งก็เลยมาขายโรคซับจางของแม่เพ็งก็เลยดีขึ้น <laughs> แม่เพ็งก็เลยเปิดใจมาขายเออบอกก็เลยโทรไปถามนิชชี่ว่า นิด ถ้าแม่ถ้าแม่จะจะเอามาขายอ่ะ จะซื้อกี่กล่องแม่เพ็งถามเลยว่า
แฟนคุณนิชชี่ก็โทรมา
แม่ <laughs> เพ็งถามเลยว่าสิซื้อจากกล่องสิเอามาขาย บัดนี้ ทั้งทั้งที่ตอนที่ขายที่เรียกแม่เพ็งบ่มีเงินเด้ ที่นี่แม่ต้องเปิดยี่สิบยี่สิบกล่องเลทยี่สิบกล่องอู้ยี่สิบกล่องแม่เพ็งก็บอกเรียวบาทเนี่ยโทรไปหาน้องบาทเนี่ยโทรไปหาน้องเออ อืมแม่ลี <laughs> นาลีนาลีกินชานพเก้าน้ำบ่มันดีมันดีอีหลีกินบ่ เออกินแม่ลีว่ากินกินเอาไปเอาห้ากล่องโทรไปหาแม่ลีหากล่องทั้งที่บ่มีเงินเอาโทรไปหาแม่ลีหากล่องโทรไปหาลูกชายคนใหญ่อีกเอาห้ากล่องกินห้ากล่องแม่กินแล้วมันดีกรดไหลย้อนมันดีมันเซาแล้วแม่กิน กินพริกกินตำส้มกินยังได้แล้วบอกเลยที่นี่เอาเอาลูกชายกับห้ากล่องลูกชายคนใหญ่ห้ากล่องให้ซื้อหมดแล้วนะแม่ลีกับห้ากล่องเอาน้องปูอีกห้ากล่องได้แล้วสามคน <laughs> คนละห้ากล่องแล้วเป็นสิบห้ากล่องแล้วที่นี่แม่เพ็งกับแม่แม่เพ็งอีกห้ากล่องเนี่ยห้ากล่องอู้ได้แล้วยี่สิบกล่องได้ยี่สิบกล่องแล้วเออวันนี้เอาเงินมา <laughs> แม่เพ็งบอกว่าเอาเงินมาจ่ายเงินมาก่อนจ่ายเงินมาก่อน สิไปซื้อมาให้สิไปซื้อมากินกินคือกับแม่แม่เพ็งนี่กินให้มันเซาผู้ใดเป็นกรดไหลย้อนมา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 กินวันนี้เขาก็เอาเงินโอนเงินมาให้แม่เลยโอนเงินมาให้แม่เพ็งเลย คนละคนละพันหาพันหาพันหาคนมาโอนมาให้ที่นี่เอาไปเอาไป โทรไปหานิชี่นิชี่แม่จะแม่จะเอายี่สิบกล่อง <laughs> ยี่สิบกล่องยี่สิบกล่องแม่เพ็งแม่เพ็งขายได้ตั้งแต่ชาวัฒนทรงมา <laughs> นี่ละที่ไปที่มาคือว่าอัน <laughs> ที่ไปที่มาที่ว่าโรคซับจางกะซอยได้เนี่ยซอยไม่เพียงได้ <laughs> ที่นี่แม่
ผมก็เป็น
ใครเป็น โอ้ยผมก็เป็นเออนั่นแหละกรดไหลย้อนนะลูกลูกกินเลยกินเลย บัดนี้เพราะว่าบัดนี้ แม่เพ็งก็ได้ยี่สิบกล่อง เอ้ามาดูเงินเอ้าต้องจ่ายนิดที่เท่าไหร่สี่พันสี่พันแปดเอ้าสี่พันแปดสี่พันแปดก็ได้พันสองเออพันสองกูไม่ได้ซื้ออ้าวกูไม่ได้ซื้อโอ้กูไม่ได้ซื้อ <laughs> ไม่ได้ซื้อเออ เออทีแรกไม่ได้ซื้อเออว่ามันขายได้อ่ะเออมันขายได้อ่ะแม่เพ็งว่าเนี่ยเออมันขายได้อ่ะอืมบัดนี้บัดบัดนี้พอเอามาแล้วมันเบิดแล้วมันบ่มีแล้วทีเนี้ย พอเอามามันบ่มีแล้วบัดนี้ เอาทั้ง ทั้งอันประเทศเลย ไอ้น้อยน้อยที่อยู่ประเทศอันนี้ อันออสเตรเลีย <laughs> เดี๋ยวนี้ยังทักไทยหาเขาบ่เห็นเที่ยอยู่ประเทศนอกพุ่นละทีนี้อันก็เลยถามถามไอ้หลานไพ่อันลูกไพ่นั่นแหละว่าเขาถามว่ารู้จักชานพเก้าไหมไอ้หน่อยมันถามแบบนี้เนาะวันนี้ ไอ้แม่น้องต่างๆเลยบอกว่าอันรู้อยู่เห็นแม่เห็นแม่กินอยู่เนี่ยแม่เริ่มเห็นแม่เพิ่งกินนี่ล่ะก็เลยบอกว่าเออมีคนอยากได้อีกแล้ววะเนี่ยมีคนอยากได้อีกแล้ววะเนี่ย หาอีกวะเนี่ย <laughs> แม่เพ็งก็หาอีก หาอีกให้มันได้สี่คนคนละหากล้องหากล้อง <laughs> จะโทรไปหาผู้นั้นหาผู้นี้มันต้องซื้อหากล้องคือกันมันจังสิมากินมันจังสิได้ผลทีแรกเลยนะก็สิเปิดใจอ่ะ <laughs> แบบว่าโอ้มันมันมาตอบโจทย์กรดไหลย้อนเพลงเนาะตอบโจทย์แบบว่าโอ้แบบตะกอนกินพริก กินตำส้มบ่ได้ เป็นม้าเป็นม้าตั้งแต่น้อยๆเอา เนี่ยมาหกสิบปีเนี่ยจังค่อยจังค่อยมาเจอเนี่ยจังมาเจอสมุนไพรนพเก้าเนี่ยมาเจอเนี่ย เนี่ยอาการดีขึ้นลดกรดไหลย้อนอ่ะเวลามันเปลี่ยนม้าเนี่ยแม่แม่เพ้นสิเป็นหายใจแบบว่า <gasps> ขึ้นจังสี่เลยนะมันมันใจสิขาดเลยเนี่ยมันเป็นขึ้นมา
สวัสดีพี่ยุ้ย